เปาสูงหา่วิดาวปธิษาลายรถหักกันและวันที่เก่าหรือถนสิบปีคลิสสองเห็งสาวสี่ค่ะแอดาพี่พี่โคเขียววานไทยจุ้มตายอยันหน่อยขออันออกข้าตั้งเสีายาควรถึงมาดังลอกจอกเมื่อว่านในยินว่ามีหมักงานหลอกโคเขียวอันมาลังลอกจอกนั่นไรบินพีข,ขึ้นกันนำไว sao bài khảo đây làm gì nè dưới đi xem tay lấy tham cái ai à lấy hủ hẳn lấy tam đây và trung màn khai ăn hồn ba phóng chủ sức lò lè lúc đang mừng cứng lúc đang nằm lặng hoặc thì mà đang cho cụ theo và đi ăn đó mơ qua này thì bà và đi văn hối อึงหว้วยรอบสอบเป็นเดียวอย่าีงามปองว่าเอาพอดทิ้งนี้เทียมแห้งคอนแห้งดีไหนข่าวสมบัติมาก,ก่อเตียบอยู่เหมือนกันหลายอองที่กวอัมพาสิงกองมาเตียบจุมันให้มีลองรูดายเลยมาเจ็บนำไมกวนอาบุญดีได้เขาก็อะไลเขาเท่านนัะ อ่ํานั้นก็พี่เดอะธนูคู่รองคู่ตางว่าอ้ายเข้าซะได้เขียมเฮียงมาตีมาพืชจิ่มหิมอยู่หน้าที่ซ้อนยอมมาโลฮางเฮียนต,ต่อเตียนบัดเหมือนมือหอนตางนั่นเออจึงไห้หื้อต่อสามเปลี่ยนเลยอ,ไลอีได้พี่น้องเฮาว่าเอ๊ะทําไห้โคขิวได้อ่ําค่อนเฮียงบ่ดังสีปอกเจาะแม่ เสียนี่หมูเจ๊น้ำคำ้มวยกาตาติต๊กตาเตียนใครมาหรือมาลำซื้อใจพ่อจานห้าใครมาแข่งแข็งต่อธะนูห้าอำ่ำพูยาลายเขาเห็ดเนี่ยตีลีเห็ดอำเห็ดตีค้มอำย,าย่าตีย่ายอำค้ม อันคกเมองมุงมองเลยใจเหว่ตีมาผมรุ่งเก็คขี้บันปอดห้องกว่ากุยน่ะเถีมยมเฮียงมาทางจานนิติบาลังลลกจอกยกกูอ่างโตมาก็สำลัยอีเดียเถือกังอําหูปีนอกว่าจุ้มโคเขียว,วันไทยเขาคานั่นก็ไล่ตายเลยหมาดเจ้าหนุนทั้งหลายเออ ในโกว่าุยกาพอบินลูกหลานเสื่ออันสันป่าตัดอารมณพ้อ,พอหรือไรเจ้าป่าสือเทียนสือเท่าเขาจี้จำไทยกว่าติดใจวันไหนเจ้รีเซียได้ข้อคงยาวก็มองใจที่สังเณ้ขู่เขียวในสิกัมเตียมหมื่นสี่บอกละ่ะเมื่อ้วก็มิอยู่สามสี่เหตุ ย้อนเสื้ออันจะนปนไตคู่ปองใจว่าคนหลงหับจังคนหลงกิงเงินเป่นกคนหลงปว่าเขาน้าเจ็ดจุม่มเสด็จจอยบนเถียบถือเคี่ยงมือสุกกไอนนอยู่กว่าน่าคู่เขวก่อหรือสีปะวันตายมีสัมตีแต่ยางมุมมง่งมั่งอ่ำมีหังกอนนั้นก่อนกันว่างกองว่างถึงเสด็จไปอยู่้นขึ้นวันวันจึงอันนันก็ตาให้เชียง

ปีนอลาออกคงเขาจี้จับออกข้อโป้งข้อศักวันมาได้เหมือนว่าคู่เขียวนั้นมีอะไรออกใจเหมือนไอ่ะผีคู้เขียววันให้ในอยู่ในกำมืออยู่ในกำมือโคบปากถิ่นใจเฮ็ดสังกอกาเลเฮ็ดมืดดีกว่าคู่รังซานาอัยในกอกาเลยกว่า phụ yếu thì quả trái coi trái quân luồng quay ra đục lán à, quân quả trái cả đi quả tưng cho cuồng toai khoan héo này cổ cà lai quả. Mới đêm nay áo héo xịt đang thêm năm cam sen vị sì pho cốt thái năm mì này tiệm này ở má nam ở má อําพัดขามร้อยอําเัดขึ้นร้อยแลออ้อาพัอหอดถึงมาเขาไว้วันเมื่อใด้ตัวจิงหิก็อยู่ในมือของปองสุขเฉยเยยียวยาอีงามปีดาจาคือเมืองสลอยสึกใจไตวันไทยเขาขัดสิลายติรรดติเปลี่ยนดีเปลี่ยนดุลานคนบนใต้และเปลี่ยนอินเชียงเห่นดินซ้ำกว่าเปลี่ยนอินเชียงปองสุขเขาเปลี่ยน ออกข้าวแังจอมหนังข้อสองข้าวดงหมากนี่ยงมัเดีดเตียบกาลำลึงสุดหรือละเมื่อขีกาออกกว่าอันเดียผ่าลเลยเหยียบนั่นก็ลำวันตางออ,อย่าไปลืมปีนอ,นงงอ,อ,อน่านทางไหนเอ้ยดีแสนไปเคลาราก่อนขีกาว่า อันมันก็กาลำอดังซุนนั่นตีเว้นฟ้องซัวหรืเป็นคู่เขียวครับเพื่อนก็คู่เขียวนยีวน่ใคอ่ะกวานตัง้งยี่ก็เคาตายวันตั้งพอมันเตียบพึ่งปั้งปินทีกึ่งกลางก็ตั้งหลังแทะหลอดพีอนะอันไหก็เป็นไผ่เข้าข่าซุ่มอะไรปีนอ่างคือมึงสัอามีโล่ก็เฮาร์มิล่ไล่ซื้อนะี อามีผ to so ่าแล้วกว่าตึบเขากอดิึเดี๋ยทํากันขึ้นหรือลองว่าเฮ็ดเธามีลองมีจังเธามันมีผางทางว่ะจุ้มนั้นจุ้นได้มากลางมากใส่จุ้มนันให้โคเขียวเนี่ยป้องสุดเฮ็ดขึ้นเปื่อนเด็กขัดใจเสียเฮ็ดเธอเขาจังกันเธอใจจังโคเขียวก็อาผู้ลองของปืนย้อนหมอวันหางเออเมียนั่อะไรตั้งใจอะไรมากลางมาบ้างมากใส่เขาเรื่องนั้นเรื่องไหนใจลำลองที่มันไม่ เปื่นอยู่ด้านในมันเสเพียงการโสดส้นเฮ็ดน,นั้นได้เฮ็ดไหนอะไรอย่างนีเรก็ติหันพิษเอ้พี่ดาวเขาเตียนจะเลวยวนเลยทีหนห้จุ้งตามปองแนละ้วมึงได้ปองสู่ด,ดังหลายหลายจุงะยะ้งไปย่อทำว่าเปื่อนหักมันอยู่ห้าวันไม่ได้โคเขียวเขาหลุดตัวว่าเปื่นหลุดได้กินมันนะเพาหลุดรากว่า,ายอนมันเสพกินง่ายอะ่ะ ทีแต่ยินก็เขียวห่างละเอาขวาตีกว่าตายกว่ายื้อเท้ายอดตตไตเนี่ยไตก้อนหนึ่งบนชุ่มน่ะไตสองก้อนสามก้อนขึ้นกว่าปืนข่เท็ดปล่อยกินเล่งปล่อยกินเยอะอกการนั่นกว่าเออพี่น้องเขาตายเขาตีสิบเลยกว่ามอกการอื้ออะไรก็ใครถามด้วยนี่กินเข้าไต ลากร่างกาย้อนลูกนาสีหนุกไตสิได้มาลื้นสุดมาสมาหัวเฮ็ดปันการเพื่อนเจ้านา่าเขียนน่าตาติดตาเตียง่าเอาเพื่อน็นพี่น้องเพิ่อนใดเพิ่นมีสันหลิกมีติญยามีตาหูเพิ่อนใครปุบวันชิงเมืองแหลมเปิ่อนดังเฮ็ด เขาสงใครเอาเปืนฮ็ดปีนอ่อนใช่ลถาถาหมทู่ทู่ท้าท้อยู่กับ่องปืนนี่ไต่เพียน,นเหลียวจื้อคือเห,เหลียววานเมืองเหลียวเมืองมึงไทยจะบอนมริก,กันเขาปืนทิ้งกันยอยู่กัน,นยอยงน,นยอย้นนาวานให้ผมว่าหมอกเอาเอาไปวันจุมแย่ปีโคเขียววานให้สไตล์ฮาคาไดเต้ mừng có khó ăn văn là đẹp lũ lạc Để tí cao xuân lai xuân biến Quân mừng đầy hai cách diễn ăn văn là đẹp Ám lô ủ biao Lưu xí là ba lũ mô bỏ mô xuân Bỏ mô bỏ mô xuân này khâu tí hết dữ Hai quân mừng hàn chạy tìm hàn Quý cả có hâm bỏ này khâu hết hình dữ การลงเขาเลยลักนำปลอดสีอันเทียนมาในคราวตังหกสิบปีไปก็อันนี้เลยปีหน้าจะคือมือสันหลอยเขาจะเปนเลนอะไรมากันใหน้เออปีอ้ามไมคนมึงเตือ,อนจังโคขิวได้อันอิ่มมือไล่ให้ไล่สั่งในคราวตางหกสิบปีไปได้ลาบว่าเฮ้ยเขาตายน้ำน้ำเฮ่ยเขาควายน้ำน้ำเฮ่ยเขามวยน้ำน้ำเฮ่ยเขาเจียวซิงตายก็ยดีกันนะ พอมาเตียนใจอย่ากวนด้วยทำมาอันกว่าตายนั่นยสมันใจลุกลามสูงอ่ะฮะกวนเฮากวนจีบุ๋มหวานท้องไข่ปั้น,ปนกเทา,ามายอมา่อแบบฮังก้ยเอออันอนี้อดีตข้อผมอยากอดีตมองใจงมันเปลี่ยนใจเขาเปลี่ยนลุกลามเจ้าคือมึองสันหลอยลองที่มาเนี่ยพอเปลี่ยนอะไรเนี่ยภายแล้วก็อยากให้ตายคุยกับมันเปลี่ยนอะไรนั่นน่ะพีะ่น้องเขาวัด ก้อนหนึ่งขี่รขี่กามาพ้องเอาเพิ่นมาตามาเพียวตามาย่นข้าสารคนมึงตามาเหตุการณ์มาเหยียดสุดก้อนหนึ่งก็อยู่ๆตึงปัป่งโคเขียวว่วปเป็นพี่งกลางป้อเปลี่ยนกว่าเมืึงหนังข่าวรันมา,มาว่าควายหูชาวมันมือว่าอันลูกดังน้ำรันมึงกึ๋งสีแล้วอดมาลังหลอกจอบมึงติงยอกหูกอ่างโตเดียบตีละ,ะลายอ่ะในหลอกจอกปีนอ่านอะไร sáng tê tài nằm ya và lý sẽ lại cú co vào rồi bỏ to xa áo lòng trăng tiền vào đây tài thử cái gì mà chiều tài chiều mùi ở quê quế giả bị lưng mà còn ma à tài là giống ăn phù hầm giống ăn thấy hết sức giống ăn hậm quân đồng ban quê gà mắn thuộc a thẩm mà sẽ đẹp hơn chỉ lo chỉ ca còn đang na lắm พ้อมหมากเตียก็ตายอ่ะหมากวานนั่นแหละมันมีปีมีน้องสองมันเป็นโนู้นคุยเออสองมันเหมือนนำผลนำนายก็ถื่ละหมากฟองทองเหลียงหันวานั่นตายยังกวยอ่ะกวนเน่อม้อนีกฝันมันดีกว่าทัาง้งหลายพี่น้องอะไรตีนายเอาอันปลี่นกว่าเลยปลี่นไว้แต่ในรถเชื่อในสั่นเดี๋ยวให้เสียงดีละ คนหลงจันป่าเหนืออย่าเอาเปิ้นเฮ็ดปีน้องอย่าเอาเปิ้นยิบแผ่นินอย่าเอาเปิ้นเฮ็ดขุนอย่าไปกะบช่างนิดดิอย่าไปกะเอาฟองนี้เปิ้นมาติ๊ดิเฮาปีน้องคักกันพร้อมกันจ่ใยกันขวัญเฮียงสิได้ชิงมึงนั่นมันเป็นดีเสียเฮาก็ว่มโมเปิสิได้เทียบถือมึงเป็นปอดเป็นผีเป็นคอยสิ กขยิ่นปีนี้เมื่อยิ่นปีนี้เด้วเออสองสัยนะพี่ดองเขา,าปะเพราะว่าข่าวอันพี่ดองเขาดังหลอกจอกมืองเปิปงหลับมาว่าเตีกยกไลจีเซเล่จุ้มสุดใจโคเขียวเป็นเพียงกลางตั้งลำเลยงตั้งหลายอันนี้ก็ดีเซไลายาบันอีขอ้อคม ว่าอีดีเทียงป้ายเลยคลาดว่าอํำแค่เขาต้ายแลยอำค่เป,ป็นป้อเป็น,นดุรานบุเพื่อนโคเขียววันให้ก่องพองหลือไรขอสาอัหนหรือกรันต์้ยสืบเสีห้ตื่นบานนั่นให้ได้อ่บเลยขอหนันก็อันจุบันให้เขายุยงว่าคุณหันกองป้อขุณหันกองป้อปอ,ปออกมาเตรียมสั่งว่า,มมา ในจุมโคลายเอาโดนกว่าปั่นเขาหลาว่าโดนกว่าปางเขามาลังลางคือหูมือลาลีละโดนกว่าอย่างสูงยืนนะโดนมาหาสูวามาปางถือมันเป็นไรเออว่ามีน้ำกัดก็ยืนนั่นสภาวะมันยาวโดนสูงมากมันก็ยืนโดนอาสีมันก็ยืนเป็นป่าด้วยว่า น้ำส่งพมให้เงาไลายเป็นเรื่องนิ่งๆเพิ่มว่ายืดสูงเออสูงกว่าคนมาผิดหมอผิดปัง้งเตะกระดิ่งเตะกระดิ่งปีนอ่งไหลอยู่ดีเสียนป้ายเลยจังมือยายเด็ดหันมาเงาไลายอะไรเด้อปัญหาพยาศน์หน้าอกกลางใจซื้อวัน,หยยน,วนวให้ก็เอามืออยู่ขึ้นวันให้อย่าดีกว่าเฮ็ดควันเต้าเพิ้นซุ้มสลินหาตาไต ซุ้มจากฝัน,นไต้อนไรแทนหมอกลาถึงแอ่ผีโคเขียววันไทยไยลองเข้าเปลี่ยนใต้งกันหรืออะรทักกันเจ้าของแผ่นดินก่อหรือรชิงมึงเจ้าคือก่อหรือรอยู่จ้อมเทาเฮาเกิดเดินแผ่นดินเดียวกันเฮาหลวงวันกูเสด็ปกตังมึงเหมือนกับมึงเป้นมึงเล่ามึงขี่อินเดียมาเลเซีย แ้าคือนั่นดูอะไรอยู่เ่้ามืออําจะว่าเฮ็ดขุนเข้าป่องใจ่ตีในมือเลยก็ลองพ้องผมเลยลองใส่มานักหักแผ่นดินเลยชื่อจากตีมีมาฝักเอลพีโคขวีวนให้ว่าอย่าไปิดีรื่ีงกิกาเสิเทียมแย่งตกันเน่ยป้าเห็นพีกึ่งกลางเมืองคนเมืองว่าตายกาําสา,าว่าสาวไปอะไรเขาขาดสิไรโคขีวันให้ก็ พีลาลานค้นม่งไต้การานกุยปุ่นดับนั้นฝากเช็นที่ร้อยกตนของสุข